สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บีมค่ะ
โต๋นแตร์ครับ
อุ้มค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ iTeen
iTeen รายการที่จะพาทุกคนไปอัปเดตเรื่องราวข่าวคราวทั่วโลกครับ
ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด
เริ่มต้นรายการกันด้วยการอัปเดตของ In Trend ประจำสัปดาห์ในช่วงของ iDeaiDo ค่ะวันนี้นะคะ
ครับ
ขอมาอัปเดตเรื่องราวของสแตมป์อีกเช่นเคย
ค่ะ
ครับผม
แต่วันนี้ต้องตั้งใจฟังให้ดีค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าสแตมป์ที่ฉันเห็นอยู่นี้นะคะ นี่สวยไหม
สวยสีก็สวยแล้วเนาะ
ครับ
ใช่ ไม่เห็นตราสัญลักษณ์ภปรรู้ได้เลยค่ะว่าเป็นสแตมป์แพ็กเกจคอลเลกชันพิเศษ
อืม
ที่ทำขึ้นมาเพื่อจัดทำเป็นที่ระลึก พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
ไม่ต้องเปิดเบาๆอ่ะพี่บีม
นี่ นี่เห็นไหมคะ ที่เห็นอยู่ด้านซ้ายมือนี้นะคะ เป็นแผ่นชีทที่เป็นที่ระลึกของสแตมป์จากไปรษณีย์ไทยค่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ เทคนิคการพิมพ์นี้นะคะ เป็นเทคนิคการพิมพ์แบบสีสีบนฟอยล์เงินและฟอยล์ทอง เพื่อสร้างความสวยงามให้สแตมป์เนี่ยเป็นเหมือนเหรียญกษาปณ์จริง
ค่ะ อืม
อืม
กำลังจะบอกว่าเหมือนเหรียญเลย
ๆ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มีการเรียงหมายเลขตั้งแต่ หนึ่ง
ค่ะ
ถึง สามพัน อีกด้วย อันนี้คือสแตมป์นะคะแล้วที่เห็นอยู่ด้านในนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นเหรียญ
ค่ะ
ครับ
นี่นะคะ เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบเช่นเดียวกัน ซึ่งผลิตจากการสั่งจองเท่านั้นจากกรมธนารักษ์ค่ะ
ค่ะ
อืม
แสดงว่าเป็นเหรียญที่มีมูลค่าจริง
อืม
ครับ
แต่ไม่ได้มีทั่วไปต้องเป็นการสั่งจองเท่านั้นจ้ะ
อืม
ส่วนชิ้นที่สองนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นสแตมป์จากประเทศฮังการีค่ะ ความเก๋อยู่ที่ว่า
ค่ะ
นี่ อู้
โอ
นี่ ตัวขอ้งสแตมป์นั่นเองค่ะ เรียกว่าสแตมป์ชุดมงกุฎจากประเทศฮังการีค่ะ
ครับ
สแตมป์ชุดนี้นะคะ เป็นสแตมป์ที่ออกมาเนื่องในโอกาสที่ประเทศฮังการีได้ประกาศใช้ประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์ ในวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันสิบสอง
ค่ะ
สดๆร้อนๆในปีนี้นี่เองค่ะ
ค่ะ
ครับผม
นี่ จุดเด่นของสแตมป์ชุดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของคริสตัลหลากหลายสีเก้า
นี่ ครับ
สวยเนาะ
เม็ด พร้อมพิมพ์บนแผงทองบริสุทธิ์ ยี่สิบสี่ เค
โอ้โห
นี่ อันนี้นี่ใหม่ล่าสุดเพราะว่าต้นปีที่ผ่านมาเลย สดๆร้อนๆ นอกจากสแตมป์สองชุดที่เรานำมาอัปเดตแล้วนะคะ หลายๆคนบอกว่า
ค่ะ
โอ้โห อยากได้อ่ะ อยากได้แบบฟรีๆมีไหม
เออมาบอกมาบอกมาบอกว่ามันน่าน่าใช้น่าซื้อน่า
อืม เออ
เออ
สะสมไม่เห็นจะเอามาแจกบ้างเลยว่ามีคนแบบนี้อุ้มเป็นต้น
โอ้ เนาะ แล้วเรารู้สึกยังไงเราก็ว้ายต้องไปซื้อบ้างสิ
ผมเหมือนกันผมก็เหมือนกัน
แต่ไม่เป็นไรจ้ะ iTeen อ่ะเราจัดให้ค่ะ
<laughs> ค่ะใจดีนะ
จัดให้ฟรีๆเลย
ครับ
เออ
เออ เราบอกได้เลยว่าเราอัปเดตสแตมป์จาก House of Stamps เนี่ยหลายสัปดาห์แล้ว
ที่เราจะแจกเป็นอะไรคะ
ก็เลย เป็นสแตมป์คอลเลกชันดิสนีย์
เฮ้ย
แจกเลยก็แล้วกันฟรีๆน่ารักไหมสวยไหม
ใครจะกล้าใช้อ่ะ โอ๊ยมิกกี้เมาส์
เห็นไหม
โดนัลด์
อันนี้เนี่ยไม่ขายค่ะ แจกกันไปฟรีเลยดีกว่า แต่จะแจกให้แบบธรรมดาเดินไปที่ร้านแล้วตบโต๊ะปุ๊บดู
อุ้ย
iTeen มามันง่ายไปค่ะ
อ่า
มันง่ายไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเราต้องมีกติกาตามสไตล์ Facebook iTeen Club
ครับ
แอดมินหัวเราะเสียงดังมากเลยนะ
เออ
เสร็จฉันแน่นอน เดี๋ยวโจทย์ฉันจะจัดให้เออ
อืม
เขาต้องไปเล่นกิจกรรมสนุกๆใน iTeen Club ค่ะใน Facebook ของเรานะคะ แล้วก็ไปดูกันซิค่ะว่ากติกาของการได้แสตมป์ฟรีๆจาก
อืม
House of Stamp เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง เราจะแจกกันทั้งหมดสาขาละ ห้าสิบ รางวัลเลยทีเดียวนี
อืม
และข่อบอกว่าอย่าชะล่าใจเพราะว่าเราก็อยากได้เออยังมีของอัปเดตของอุ้มด้วยนะคะวันนี้นะคะอุ้มขอเอาใจคนที่รักกาแฟเวลาที่เราทานกาแฟเนี่ยความสุขมันจะมีหลายๆแบบ
ใช่
ใช่
ครับ
เช่นสุขเมื่อได้กลิ่น สุขเมื่อเริ่มทำ
อ่ามีหลาย
ครับ
นี่วันนี้เรามีอีกหนึ่งความสุขมามอบให้ค่ะกาแฟมาในรูปของแคปซูล
แบบ
ครับผม
เฮ้ย
นี่แพ็กเกจเนี้ยปลูกที่ดินที่ประเทศเอธิโอเปียจริงๆเม็ดแคปซูลนี้ความเก๋ของมันก็คือว่าเราได้ทานกาแฟที่แบบเฮ้ยมันอร่อยเท่ากันทุกถ้วยอ่ะ
คือกาแฟเม็ดแคปซูลเนี่ยเหรอ
ครับ
ไม่ต้องมานั่งแบบเอ้ยอันนี้ตวงกาแฟเยอะไปเข้มไปอ่อนไปโนไม่มีปัญหานั้นเกิดขึ้นเด็ดขาด
อืม ครับ และที่สำคัญคุณจะได้สัมผัสนะครับกับรสชาติของกาแฟแท้
ใช่มันเหมือนเราทานกาแฟสดอ่ะคุณผู้ชมรสชาติดีเป๊ะๆภายในยี่สิบวินาทีสะดวกรวดเร็ว
เออ ถูก อ่ะถูก
ๆครับ
อืม
มันก็จะไม่เหมือน three in one ที่เป็นกาแฟแบบสำเร็จทุกสิ่งในโลกมาแล้ว
อืม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมเอาง่ายๆคือถ้าสั่งแม่บ้านไปเนี่ยทุกแก้วที่คุณสั่งเนี่ยรสชาติเหมือนเดิมทุกครั้ง
อ่
ใช่
อันนี้ง่ายเข้าใจง่ายนะครับผมขอบคุณนะครับสแตมที่นำมาอัปเดตวันนี้นะครับจากร้าน
าใช่แล้วค่ะ
House of Stamp นั่นเองครับผม
ค่ะ
ส่วนของพี่อุ้มนะครับมาจาก House Band by Coffee Italy นั่นเองครับวันนี้ iSearch เรื่องราวของพี่บีมพี่อุ้มเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ของพี่บีมนะคะพิมไป search เรื่องราวของนวัตกรรมใหม่ของยานพาหนะไฟฟ้าส่วนบุคคล
เฮ้ย
หน้าตาไม่เหมือนเดิมที่คุณเคยเจอแน่นอน
ว้าว
จะเป็นรูปแบบไหนนั้นสักครู่ค่ะ
ส่วนของอุ้มนะคะเก๋ๆสั้นๆรถยนต์ที่สามารถวิ่งบนน้ำได้
เฮ้ย ไม่มีหรอก
ติดตามชมได้ iSearch ช่วงหน้าค่ะ